เลยพอดีเลย
จะสองยัง
เอ้ย สองพอดี
เหี้ย ไอ้อยู่
หกวิอีกแค่ตันสิบหกนานจัด
กี่วิ ไหนวะ
สิบวิ ห้าสี่
ต้องมาแล้ว
สาม
<laughs>
ตามมา เอามันดิ
อยู่ไหนมันจะอยู่ไหน
พุ่งพุ่ง
เอาไหมเอาต่อ
เอาเลย กลัวกลัวไอ้เหี้ยกูทำเป็นป่ามา
เจ็ดไซโกมันจัดแล้ว ว้าว
อืม
เข้าอย่างนี้นี่บังอีก
เหี้ยเลยไงว่าละ
แล้วกูเมนวาระเนี่ยประเด็น
อ๋อไม่ได้เหี้ย เฮ้ย มึงเป็นวาลาดเหรอโอ้โหเป็นแซกอีก
กูเป็นวาระเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมึงฆ่าศูนย์เลยเหรอ เฮ้ยมึงพาสซีฟจิว
ให้กูลาดด้วยไอ้เหี้ย โอ้ยไปหกแล้วเอาได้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  คนเยอะยังอ่ะ
ช้าหน่อย เปิดเทส
อ๋อส่วน อุ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
อะไรอะ ยังฟาร์มเรื่อยๆก็ดีละเจ๊
เยอะจังวะ
ดี
โอ้ โหดแรงมาลาด
สามคิว ไปเยอะไปเยอะ รอดปะ
อืม ลืมเปลี่ยนเย็น
อันติไปยัง
สิบละ โอ้ย โดนตบแปด
อุ้ยแฟดไม่ทัน
เออโดนตบ
เออ เต็มที่แล้วเพื่อนเอามัน
แล้วกูไม่ได้ล่าง
กลับ
อุ้ยหายไปเลย
บางจัด
กูน่าจะฆ่าฆ่าไอ้เหี้ยเดจูเราไปไปปล่อยคิวไป
เฮีย
โอ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
นะ
ดีละงั้น
นะครับ แค่ปล่อยทะเล
ปูอยู่ล่าง
ลงล่างเพื่อนมีวอร์ด ทำไมเคง
สวย
โอ้ อุ้ยสวยจัง
อาอยู่
เมื่อไหร่ไม่ตายอ๋อ มันลิฟมันดูเก่งๆวะ อุ้ยสวยจัง โอ้ สวยมากตรงกลาง
มีตัวอยู่บนตัวนึง
เออ โอ้เฟสเอาเหี้ย ตะเกียงไม่ทันเพื่อนก็ วาลาหลังวาลาหลังวาลาหลัง วิ่งมันไม่ได้ แค่ไป
ได้ปะไอ้เจ็ดทะเล เจ็ดเลือดน้อย
ไม่ปัดติดไอ้สัตว์เคลินมาเคลินถอยได้เซตดันฟรีเซตดันฟรี มันในนี้ไม่ได้ละต่อไม่ได้ละ โว้ เดี๋ยวเลย เลยตีบิด โอ้มา โอ้หายไปเลย
ไอ้เชี่ยหลอดแดงกูหมด เฮ้ยอย่าเพิ่งโยนไอ้เชี่ย
ไปมันช่วยเพื่อนกู
โอ้ไหวอยู่เอ็ดเรียว
โอ้ จัด
โอ้สวย
เฮีย วิม
เฮ้ยเชี่ยอะไรอะ
ข้ามข้ามข้ามเฮ้ย โอ้โหวันจัด
เกาะตัดเกาะ
รอเฮียอะไรไม่อย่างโยนนี่ทัด
เฮ้ย ยอด แต่มันเป็นอยู่ไอ้เซ็ต
โยนเหรอ
คิวละเอ็ดเรียละ เฮ้ยสวย เจ็ด อะไรอะ โยนเหรอ
มัวบานงาน โอ้วัยรุ่น เปิดจัด นี่ เฮ้ย เป๋ เฮ้ย มันง่วงแล้วมั้งกูว่าพี่เทสเนี่ยกูไม่ค่อยโดนเลย เนี่ย
เอาเด็เอาเด็
ไปไปน้องบอส อุ้ยเอา
โอ้
ไปทางแอคซะแล้ว
เลอไอ้เหี้ยนี่เดินเยอะ <laughs> มีทุกเยอะ
ออกไปทางแอคซะแล้ว เหี้ยแล้วนะ เฮ้ยเวลาได้ปะ
หมู มุดไปแล้ววันละ
ไอ้ไอ้ skill E มันอันไหนวะ skill พุ่ง
<laughs>
<laughs> กูนึกว่า E เป็นพุ่งไอ้สัตว์ อุ้ยชิบหายมีคุย
โอ้ย เซตกลับบ้านอู้
โอ้ยได้
เดี๋ยวมันโยนเตะ
โอ้ ยา
โอ้